สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk Ka Me วันนี้ เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ เรื่องพฤติกรรมแบบไหนถึงเรียกว่าไทยแท้ ในฐานะคนไทยเรามีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่หลากหลาย และลึกซึ้งวันนี้ เราจะมาสำรวจและค้นหาคำตอบว่ากันครับว่าพฤติกรรม และท่าทางอะไรที่ทำให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนไทยแท้พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย พฤติกรรมแบบไหนถึงเรียกว่าไทยแท้
ความหมายของไทยแท้ คำว่าไทยแท้
มีความหมายลึกซึ้งที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ความเป็นเอกภาพและคุณค่าของคนไทยไม่ใช่เพียงแต่การเป็นสัญชาติไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมความคิด และการแสดงออกที่มีรากฐานในวัฒนธรรม และจารีตดั้งเดิมที่ยาวนานความเป็นไทยแท้นั้นมักถูกอธิบายผ่านการกระทำที่แสดงถึงความอ่อนโยนเอื้อเฟื้อ และการเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชาว
ต่างชาติมองคนไทยในแง่บวก
การเข้าใจพฤติกรรมที่สะท้อนความเป็นไทยแท้นี้ไม่เพียงช่วยในการรักษาและสืบทอดวัฒนธรรม แต่ยังช่วยให้คนรุ่นใหม่เห็นคุณค่าของหลักฐานทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีตการที่เรายังคงยึดถือพฤติกรรมเหล่านี้ไว้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคม และการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยให้ความเป็นไทยคงอยู่ต่อไปในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พฤติกรรมหลักที่สะท้อนความเป็นไทย
1. การให้ความเคารพในระบบอาวุโส
สังคมไทยมีค่านิยมเรื่องการให้ความเคารพในระบบอาวุโส ผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าจะได้รับการยกย่อง และให้ความสำคัญในการสนทนา หรือการตัดสินใจต่างๆ ความคิดเห็นของผู้ใหญ่จะถูกพิจารณาเป็นหลัก คนไทยจะแสดงความเคารพผ่านคำพูดเช่นการใช้คำลงท้ายเช่นค่ะ หรือครับ และการหลีกเลี่ยงการขัดคอ หรือแย้งความคิดเห็นตรงๆ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการรักษาความเคารพในระบบอาวุโส
2. การไหว้และการทักทายแบบไทย
การไหว้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการทักทายในวัฒนธรรมไทย ซึ่งแตกต่างจากการจับมือในวัฒนธรรมตะวันตกการไหว้ไม่เพียงแค่การทักทาย แต่ยังแสดงถึงความเคารพและความนอบน้อม โดยจะไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่าเป็นการแสดงความเคารพตามระบบอาวุโสอีกทางหนึ่งการไหว้เป็นสิ่งที่ฝังแน่นในวัฒนธรรมไทยตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่และถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยแท้อย่างชัดเจน
3. ความเกรงใจและการปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น
ความเกรงใจเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในพฤติกรรมของคนไทย
การไม่อยากรบกวนหรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจ
นับว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สะท้อนความเป็นไทยแท้อย่างมากคนไทยมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และคนรอบข้างได้ง่าย แม้จะเป็นในสถานการณ์ที่ยุ่งยากก็ยังพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและหลีกเลี่ยงการขัดแย้งทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความอบอุ่นและสงบสุข
พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน
1. การทำบุญตักบาตรและการให้ทาน การทำบุญและการตักบาตรเป็นพฤติกรรมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยหลายคน โดยเฉพาะในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนานอกจากการตักบาตรคนไทย ยังมีการถวายสังฆทานปล่อยปลา และการให้ทานเพื่อสะสมบุญบุญกุศลเหล่านี้ เป็นเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และแสดงถึงความมีน้ำใจการทำบุญถือเป็นวิธีการส่งเสริมความสุขให้ตนเองและผู้อื่น 2. การกินอาหารไทยและการใช้ภาษาไทย อาหารไทยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยอย่างชัดเจนไม่ว่า จะเป็นรสชาติที่เข้มข้นการใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน หรือการปรุงที่พิถีพิถันคนไทยยังนิยมทานอาหารร่วมกันในครอบครัว หรือกับเพื่อนการใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันรวมถึงคำสุภาพ และคำที่แสดงถึงการให้เกียรติกันนับว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนความอ่อนน้อมและน้ำใจแบบไทย
3. ความเอื้อเฟื้อและน้ำใจแบบไทย
ความมีน้ำใจและการช่วยเหลือกันเป็นพฤติกรรมที่คนไทยถือเป็นเรื่องปกติคนไทยมีความเอื้อเฟื้อในการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนเช่นการช่วยเหลือเพื่อนบ้านการให้บริการที่ใส่ใจต่อชาวต่างชาติ และการมอบสิ่งของให้คนที่ขาดแคลนเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ และความเป็นมิตรที่เห็นได้ชัดเจนในสังคมไทย
การรับรู้เกี่ยวกับไทยแท้ในสายตาชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติส่วนมากรู้จักคนไทยผ่านภาพลักษณ์ของความอ่อนน้อมอัธยาศัยดี และมีความสุภาพความเป็นมิตรนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยมีชื่อเสียงในระดับนานาชาติการที่นักท่องเที่ยวมาประเทศไทย และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จึงทำให้เกิดการบอกต่อถึงภาพลักษณ์เชิงบวกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติจดจำและประทับใจชาวต่างชาติหลายคนยังพบว่าการปฏิบัติตาม วัฒนธรรมไทย เช่นการไหว้หรือการแสดงความเคารพในที่สาธารณะ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยแท้ที่โดดเด่น ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมต่อพฤติกรรมไทยแท้ ความเปลี่ยนแปลงจากการรับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในสังคมไทย เช่นการใช้เทคโนโลยีการเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ และการใช้โซเชียลมีเดียก่อให้เกิดการปรับตัว และการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมดั้งเดิมของคนไทยตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมการสื่อสารแบบรวดเร็วอาจส่งผลต่อการละเลยคำพูดสุภาพ และการทักทายแบบไทยที่ค่อยๆ ลดลงคนไทยรุ่นใหม่อาจไม่ได้เห็น ความสำคัญของการเคารพผู้ใหญ่แบบเดิมเหมือนในอดีต อย่างไรก็ตามการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ และการรักษาความเป็นไทยยังเป็นสิ่งที่สามารถทำไปพร้อมๆ กันได้ตัวอย่างเช่นการนำเทคโนโลยี เข้ามาช่วยเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประเพณี และวัฒนธรรมไทย เช่นผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์การสร้างเนื้อหาที่เน้นความเป็นไทยแท้ และมีคุณค่าอาจช่วยกระตุ้นให้คนไทยรุ่นใหม่เข้าใจ และรักษาพฤติกรรมดั้งเดิมไว้ได้ในสภาพ
แวดล้อมสมัยใหม่
พฤติกรรมที่สะท้อนความเป็นไทยแท้คือการให้ความเคารพความอ่อนน้อมถ่อมตน และการมีน้ำใจต่อผู้อื่นสิ่งเหล่านี้ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยการรักษา และส่งต่อพฤติกรรมเหล่านี้ ให้คงอยู่เป็นเรื่องที่ต้องมีความร่วมมือจากคนทุกเพศทุกวัยแม้ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่การสืบสานความเป็นไทยแท้จะช่วยให้สังคมไทยคงความสงบสุขและเป็น
เอกลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจต่อไป และนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของเราในวันนี้
Talk Ka Me หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้มุมมองแง่คิดกับหัวข้อที่เรานำมาเสนอรวมถึงความบันเทิงสาระไปพร้อมๆกันนะครับรับฟังมาถึงจุดนี้แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อไหนกันบ้างครับลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับก่อนจะจบรายการวันนี้ Talk Ka Me ขอฝากคำถามให้ทุกท่านคิดเล่นๆกันดูครับพฤติกรรมไทยแท้ที่ท่านคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดคืออะไรและถ้าท่านชอบรายการ Talk Ka Me อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งถัดไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ